เปิดขนานสวยมากครับตรงนี้
ます。大分トリニータ。
ธีราทร เปิดทะลุขึ้น
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการวางบอลขนานเส้นนะครับผม จะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งรูปแบบการแทงบอลขนานเส้นนะครับ เราก็จะชี้ให้เห็นถึงตำแหน่งที่ได้แทงบอลง่ายที่สุดนะครับ ก็คือตำแหน่งริมเส้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะอธิบายให้เป็นตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับผมในการที่จะแทงบอลนะครับ เริ่มจากตำแหน่งแบ็กฝั่งขวานะครับ ส่งบอลมานะครับ มาจบที่เรานะครับที่อยู่ที่แบ็กฝั่งซ้าย ผมจะเริ่มจากตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนนะครับคนที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ เราก็จะเริ่มฝึกด้วยตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ส่วนคนที่ถนัดเท้าขวาเนี่ยเราก็จะเริ่มฝึกด้วยตำแหน่งขวานะครับ เราจะเห็นว่าในหลาย ๆ เกมนะครับ ที่เรานั้นโดนคู่ต่อสู้นั้นเข้ามาบีบนะครับ เราพยายามที่จะแกะบอลนะครับ ให้หลุดจากคู่ต่อสู้ที่เข้ามาบีบนะครับ ทั้งๆที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถแทงบอลขนานเส้นไปได้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับทีมมากเลยนะซึ่งรูปแบบการแทงบอลก็จะมี สาม รูปแบบนะครับผมเริ่มจากรูปแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือรูปแบบการแปบอลนะครับผม
เราก็จะใช้ส่วนของข้างเท้าด้านในนะครับผม ส่วนที่เราใช้แปกันนะครับ เราก็จะใช้จุดที่ตรงกับหน้าแข้งเรานะครับ ก็คือเวนตาตุ่มนะครับ ในการที่เราจะเกร็งข้อเท้าแล้วก็แปนะครับ ในรูปแบบนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนนะครับ ก็จะจินตนาการว่าเพื่อนเนี่ยส่งบอลจากตรงกลางเข้ามานะครับ แล้วพอตอนถึงตำแหน่งเราเนี่ยเราจับปุ๊บเนี่ยเราจินตนาการว่ามีคู่ต่อสู้นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการแปบอลนะครับ ขนานกับเส้นนะครับนะครับ นี่ครับ ฝึกตำแหน่งเท้าที่ถนัดกับฝั่งการเล่นเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากตำแหน่งที่เท้าเราเนี่ยชิดกับเส้นเนี่ยเราจะสามารถกะจังหวะแปให้ขนานกับเส้นได้ง่ายกว่านะครับผมให้เพื่อนนะครับส่งบอลมาให้เราเนี่ยจับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็แปขนานเส้นไปแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ และมารูปแบบที่สองนะครับ ซึ่งความยากเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่ารูปแบบที่สองเนี่ยเราจะไม่ใช่การแปตรงๆธรรมดานะครับ แต่เราจะใช้เทคนิคการเตะบอลโด่งนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเตะแบบปั่นนะครับ แบบนี้นะครับ แปเพื่อนแปมาให้เราปุ๊บเนี่ย พอตอนเรา ได้บอลเนี่ยเรายกบอลนะครับ หรือว่าเราเตะบอลโด่งๆนะครับ ให้เกิดความไซส์นะครับนี่ครับบอลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไซส์นะครับ แล้วก็จะไปตกที่เส้นแบบนี้นะครับผม จะไซส์เข้ามานะครับ ซึ่งลักษณะนี้ในส่วนของ
ปลายนิ้วเท้านะครับ ส่วนของฝั่งของข้างเท้าด้านในนะครับนะครับ จะเป็นในจุดจุดนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะเตะในจุดของใต้ลูกฟุตบอลนะครับ เตะให้ลูกฟุตบอลเนี่ยโด่งขึ้นมานะครับผมแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก่อนนะครับ และรูปแบบที่สามนะครับผมรูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่าการเตะเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้การแปบอลนะครับหรือว่าเตะช้อนโด่งขึ้นไปนะครับเราใช้การเตะ low dive นะครับหรือว่าการเตะแบบปิงนะครับผม ซึ่งบอลเนี่ยจะพุ่งนะครับ ลักษณะก็จะเป็นในลักษณะที่บอลเนี่ยส่งมานะครับถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายเรานะครับแล้วเราเนี่ยทำการเตะแบบ low dive นะครับซึ่งบอลเนี่ยจะพุ่งและก็แรงนะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยบอลเนี่ยก็จะพุ่งนะครับเป็นลักษณะตรงขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ บอลเนี่ยจะขนานเส้นขึ้นไปเลยนะครับซึ่งการเตะแบบนี้เนี่ยเราต้องใช้ความชำนาญในการเตะนะครับการฝึกรูปแบบที่สามนะครับก็จะฝึกเหมือนกับรูปแบบที่สองและรูปแบบที่หนึ่งเลยนะครับผมซึ่งเราก็จะทำการเริ่มจากบอลเนี่ยอยู่ขนานกับเส้นก่อนนะครับผมเราจะเริ่มเตะนะครับโดยการใช้ตำแหน่งของปลายเท้านะครับผม เตะให้เป็นลักษณะ ตั้งฉากกับลูกฟุตบอลแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้จุดของปลายเท้าก่อนนะครับพอตอนเราสามารถเตะบอลช้อนเนี่ยให้ลูกฟุตบอลเนี่ยพุ่งเนี่ยเป็นลักษณะ ลักษณะตรงๆได้ไม่ใช่ไซส์แบบนี้นะครับฝึกให้ได้มากนะครับพอเราสามารถใช้ปลายเท้าได้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่ม ขยับขึ้นมานะครับ ในจุดของโคนนิ้วโป้งนะครับผม นะครับลูกฟุตบอลเนี่ยจะขนานเส้นไปเลยนะครับผมถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยจนชำนาญเนี่ยบอลเนี่ยจะไม่ออกเลยนะครับจะขนานเส้นเพราะเราเนี่ยจะรู้จังหวะเลยนะครับว่าจังหวะที่เราเตะเนี่ยเราทำมุมกับเส้นนะครับเราเตะไปเนี่ย บอลมันจะขนานเส้นพอดีเลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับลูกเตะลูกนี้เป็นรูปแบบการเตะขนานกับเส้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าการเตะแบบนี้เนี่ยบอลมันจะขนานเส้นนะครับแล้วมันเนี่ยจะไปตก ตรงมุมธงนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า corner flag นะครับผมถ้าเราเตะพุ่งไปได้ตกได้จุดนี้เมื่อไหร่นะครับโซนของกองหลังนะครับจะเสียโซนไปเลยนะครับคือเขาจะต้องถอยหลังไปอย่างโซนนี้และกองหน้าเราเนี่ยก็จะสามารถฉวยโอกาสจากจังหวะนี้ได้เลยนะครับผมมันเป็นรูปแบบการแทงบอลขนานเส้นที่ดีมากแบบหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า เราก็จะต้องฝึกควบคู่ไปกับรูปแบบที่หนึ่งก็คือแปบอลธรรมดาและรูปแบบที่สองที่ยกไซด์เข้ามานะครับเราต้องฝึกให้ชำนาญทั้งสามรูปแบบนะครับฝึกให้หลากหลายนะครับผมเพื่อที่จะให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาจับทางเราไม่ถูกนะครับว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนนะครับผมซึ่งรูปแบบการแทงบอลขนานกับเส้นเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเริ่มต้นนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาเนี่ยไปถึงรูปแบบที่เราจะสามารถแทงทะลุช่องนะครับหรือว่าแทงบอลขวางสนามไปได้นะครับผมซึ่งถ้าเราฝึกรูปแบบนี้ไว้เนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับได้อย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับและวันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ